ฝ่ายทุกคนอ่ะออยอยากให้คือ ออยย้ำนะคะออยมีความสัมพันธ์ที่ดีปกติพี่หนุ่มพี่แก้วออยเราก็เนี่ยก็คือแต่พี่ๆก็ถ้าเกิดว่าผ่านมาเห็นนะก็ต้องยอมรับว่าในสิ่งที่ออยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยออยก็ประชาชนคนนึงมองเข้าไปตอนนี้นะออยก็มองว่าพี่หนุ่มก็ต้องแฟร์กับประชาชน พี่หนุ่มก็ต้องแฟร์กับแขกรับเชิญอื่นๆ พี่แก้วก็ต้องแฟร์กับประชาชนและต้องแฟร์กับใครต่อใครที่พี่แก้วเคยไปนั่งสอนเขาพี่แก้วนั่งสอนคนอื่นได้มากมายแต่พอเรื่องพี่แก้วพี่แก้วทำตัวเป็นอีต้นอ้อโมเดลคือไม่พูดเรื่องตัวเอง พี่แก้วบอกเมื่อคืนพี่แก้วมาโทรหาออยพี่แก้วบอกเดี๋ยวพี่พูดออยเดี๋ยวพี่พูด พี่พูดแน่เดี๋ยวพี่พูดแน่แต่สิ่งที่พี่แก้วโพสต์เมื่อคืนคือพี่แก้วบ่ายเบี่ยงที่จะพูดพี่แก้วบอกว่าพี่แก้วขอไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวจะกระทบคนนั้นให้ระวังความรู้สึกคนนั้นคนนี้ อย่างที่ออยบอกตอนที่พี่แก้วไปนั่งพูดในรายการเรื่องคนอื่นอ่ะพี่แก้วได้สอบถามเขาไหมว่าผมต้องระวังคำพูดไหนบ้าง อะไรบ้างที่จะกระทบกระเทือนครอบครัวของคุณ ไม่มี พี่หนุ่มเกี่ยวอะไรพี่หนุ่มเป็นพิธีกรรายการไงคะ พี่หนุ่มเป็นเจ้าของรายการไงคะ พี่หนุ่มเกี่ยวอะไรอ่ะก็เกี่ยวสิคะ พี่หนุ่มไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมของพี่แก้วที่ไปทำแต่เรากำลังบอกว่าควรมาออกรายการโหนกระแส เพราะเขาเกิดจากโหนกระแสเขานั่งอยู่แต่ในโหนกระแส แล้วพี่หนุ่มจะไม่เกี่ยวตรงไหนล่ะจากเรื่องมุมเนี้ย
ขอขึ้นกดตรงคนนะครับพี่มันจะมีคนอยู่ครับด้านล่างขวามือตรงกลางๆอ่ะ
ข้างข้างดอกกุหลาบเหรอพี่
รูปคนสีฟ้าสีชมพูไงเนี่ยออยหาชื่อพี่เจตไม่เจอไง
แล้วก็กดไปที่ตัวพี่เขาแล้วมันมีกดเชิญน่ะ
เขาเอาพี่ เขาเอาชื่อพี่หนุ่มไปอ้างดูข่าวดีๆเขารู้หมดละค่ะเอาชื่อไปอ้างยิ่งเอาไปอ้างยิ่งออกมานั่งเลยค่ะเพราะนั่งอยู่กับพี่หนุ่มทุกวันไงนั่งอยู่ในโหนกระแสแทบทุกวันไงพี่หนุ่มยิ่งต้องควรทำเรื่องนี้ทำไมไม่เข้าใจอ่ะ คุณจะไม่แตะพี่หนุ่มเลยเหรอ ฉันไม่ใช่แค่พูดในนี้โทรคุยกันฉันก็พูด ฉันบอกเลยฉันก็วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาตามความรู้สึกของฉันฉันก็ประชาชนคนหนึ่งที่มองเข้าไป เราก็ประชาชนคนหนึ่งครอบครัวของฉันลูกหลานน้องๆหลานๆฉันก็เออเขาก็ติดตามดูรายการกันทั้งนั้นเขาก็คือ เอฟ ซี เขาก็คือเขาก็เป็นประชาชนคนไทย ทุกคนน่ะเพราะฉะนั้นแล้วการที่ออยบอกนะการที่คุณกำลังพิมพ์แบบนั้นคุณกำลังจะบอกว่าอย่าไปยุ่งกับพี่หนุ่มเขาเป็นพี่หนุ่มเขาเป็นใครโดยความหมายออยจะบอกว่าพี่หนุ่มมีความเป็นคนเท่ากับออยมีความเป็นคนเราเป็นคนเท่ากันออยวิจารณ์ได้พี่หนุ่มเขายังไม่ว่าเลยคุณเป็นใคร ออยพูดกับเขาออยก็พูดแบบนี้ออยพูดเยอะกว่านี้อีก ออยจะบอกให้ออยพูดกับเขาออยพูดเยอะกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นการวิจารณ์การพูดแบบตรงไปตรงมามันคือข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าคุณก็พี่หนุ่มเขารับฟังทุกคนอยู่แล้ว เขารับฟังแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเราก็ไม่รู้หรอกว่ารายการเขาจะเป็นอะไรยังไงต่อไปแต่ณวันเนี้ยณวันเนี้ย วันที่เป็นอีต้นอ้อยังไม่พูดอย่างนี้เลยแต่วันเนี้ยพี่แก้วเขาเป็นทนายความเขาเป็นนักกฎหมาย เขาเป็นนักกฎหมายเขาชี้เขาชี้คนมาเยอะแล้วเขาสอนคนเขานั่งสอนคนอื่น เขานั่งสอนคนอื่นกลางรายการ พอวันนึงเนี่ยพอวันเนี้ยจะมาบอกว่าอ๋อให้ไปให้ไปที่อื่นเถอะให้ไปคุยกันที่อื่นมันไม่ได้เพราะว่าพี่แก้วเขาโตอยู่ในนี้ โตอยู่ในนี้แล้วคนที่พูดคนที่ถามอ่ะก็ควรเป็นพี่หนุ่มเพราะว่าจะมาบอกว่าถ้าพี่หนุ่มถามเท่ากับไม่ยุติธรรมพี่หนุ่มถามคือยุติธรรมที่สุดแล้วเพราะว่าพี่หนุ่มคือเขานั่งอยู่ในรายการกับพี่หนุ่มพอวันหนึ่งพี่หนุ่มบอกนั้นก็อย่ามาแบบนี้คือความไม่ยุติธรรมในสายตาของเราไม่รู้อะคนเรามันมีมุมมองที่แตกต่างกันแต่นี่เป็นทัศนคติของออย เข้าใจไหมคุณดูนะกูโกรธอีต้นอ้อมากกว่านี้อีกกูไม่เคยพูดเลยแต่พี่แก้วเนี่ยเป็นทนายความเป็นนักกฎหมาย
เอางี้ถามงี้ถ้าสมมติวันหนึ่งทนายวินไป ไปจกเด็กเงี้ยแล้วมีเรื่องแบบนี้
ไปจกเหรอ
คิดว่า จะได้ออกรายการไหมเรื่องราวของตัวเองแม้แม้แม้ทนายวินไม่ไปนะสมมตินะ
อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไปนั่ง
เอาทนายธรรมราชนะ เอาทนายธรรมราชนะ
ไปจกใคร
สมมตินะสมมตินะ
พี่หนุ่มดีตรงที่ถามอะไรได้ตรงใจที่เราอยากจะถามคำถามในหลายๆคำถามเออก็คือก็ควรจะเป็นพี่หนุ่มไงเพราะแก แกในรายการอ่ะเออมันมันไม่มีหรอกที่ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคนรอบตัวพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มเป็นคนถามจะเท่ากับไม่แฟร์ถ้าพี่หนุ่มเป็นคนถามและรายการเป็นคนทำจะยิ่งเท่ากับแสดงความมีสปิริต แสดงความชัดเจนแสดงความมีจุดยืนว่ากูคือแบบก็ทำเหมือนกันทุกคนเราคือ คือเราหาความยุติธรรมอ่ะ
คือ
อ่ะแต่พี่พูดได้บ้างยังขอพี่พูดบ้างยัง
อ่ะเชิญครับเชิญ
อ่ะโอเคเอ่อไม่รู้พูดกันไปไหนนะแต่พี่ขอ support ที่ออยพูดเมื่อกี้ถึงรายการโหนกระแสนะเอ่อแน่นอนพี่เป็นคนที่วิจารณ์รายการโหนกระแสรวมทั้งคุณกรรชัยมานานแล้วจากไอ้เรื่องแบบนี้แหละ ไอ้พวกคนรอบตัวที่ไปนั่งเป็น commentator เป็นคนไปตัดสินคนอื่นผ่านรายการสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เคสทนายแก้วน่าจะเป็นศพที่สี่นะ น่าจะเป็นศพที่สี่น่าจะเป็นรายที่สี่ก่อนหน้านี้มันมีหนึ่งสองสามมาแล้ว เอ่อครั้งเนี้ยอย่างน้อยพี่รู้สึกว่าคุณกรรชัยอ่ะปรับตัวได้ดีขึ้นกว่าเคสก่อนเพราะอย่างน้อยอันดับแรกคือในเที่ยงวันทันข่าวเขา cut off เลยเขาชี้เป้าเลยว่าทนายแก้วผิด เขาชี้ชัดเลยทนายแก้วพูดเท็จจริงไหม
ออยไม่ได้ดูแต่ว่าก็เห็น
คุณ อ่ะพี่ดูอ่ะคุณกรรชัยพูดชัดเจนว่าทนายแก้วแอบอ้าง ไปคุยกับพ่อของผู้เสียหายว่าแอบอ้างว่าคุณกรรชัยอยากเคลียร์นี่นี่คือนี่คือเท็จ แล้วคุณกรรชัยพูดชัดเจนผ่าน airtime เลยว่าทนายแก้วพูดเท็จ
อืม
ตรงนี้ก็ต้องยอมรับเขานะว่าเขาเขาก็พูดพูดแบบตามข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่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 เข้าข้างคือไม่ช่วยกันปกปิดในมุมนี้
ใช่ไม่ปกปิด
อ่าจริงๆเขาไม่พูดก็ได้นะในประเด็นนี้
ไม่พูดก็ได้ อ่ะข้อสองข้อสองคืออะไรคุณกรรชัยพูดว่าเออข้อเท็จจริงของฝั่งพ่อเด็กและฝั่งทนายแก้วที่เขารับฟังมาไม่เหมือนกันแต่คุณกรรชัยฟันธงเลยแต่ไงทนายแก้วผิดไม่ควรไปเริ่มต้นความสัมพันธ์เห็นไหม แกชี้เปรี้ยงเลยนะช็อตที่สามแก้วอย่าเพิ่งออกรายการนะพี่ให้แก้วเอามาเสนอหน้าในรายการไม่ได้
อืม
ผมจึงรู้สึกว่าคุณกรรชัยน่าจะเรียนรู้จากไอ้สามคนแรกมาก่อนว่าว่าที่แกแบบปล่อยให้ให้ไอ้พวกแบบเนี้ย ที่แบบชอชอใส่คนอื่นแล้วพอตัวเองผิดเองเนี่ยแกยังเผลอปล่อยให้คนเหล่านั้นมาเสนอหน้ารายการแล้วก็นั่งฉอดใส่คนอื่นอยู่ถูกต้องไหม แกเคยพลาดแล้วพี่เชื่อว่า แกน่าจะเริ่มเรียนรู้ละแล้วตามที่รู้เนาะเราก็พี่ก็เคยไปพูดกับเขาตรงไปตรงมาต่อหน้าเหมือนกันวิพากษ์วิจารณ์เขาต่อหน้าเหมือนกันว่ามันต้องปรับตัวแบบไหนแบบไหน พี่เชื่อว่าพี่เชื่อว่าเราจะได้เห็นเทปโหนกระแสเทปนี้พี่เชื่อว่าพี่เชื่อว่าโหนกระแสไม่กล้าที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้ามาไม่มาสองฝั่งฉันไม่ให้ออกนะพี่ว่าไม่กล้าแล้ว ดอกนี้ช็อตช็อตนี้คือว่าถ้าใครไม่มาก็คือเรื่องของมึงแต่ถ้าใครมาก็ได้มาพูดจริงไหมออย
เอางี้คือถ้าทนายแก้วจริงใจกับพี่หนุ่มทนายแก้วต้องมา
ใช่
พูดในรายการแล้วก็ขอโทษพี่หนุ่ม ถ้าตัวเองผิด
คือคือต้องเป็นอย่างนั้นเลยต้องเป็นช็อตเออทุกอย่างอะนะทนายธรรมราชก็พูดถูกพี่พี่เจตก็พูดถูกสิ่งที่อ้อยต้องการคืออยากให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละแล้วพี่แก้วอะไม่ว่าจะขอโทษฝ่ายตรงข้ามขอโทษพี่หนุ่มที่เอาเรื่องมาหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้มันเกิดขึ้นกลางโหนกระแสจริงๆ
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่า เพราะว่ามันก็ถือเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมไปด้วยเหมือนเหมือนกัน
ใช่ใช่ คือคือคือส่วนหนึ่งต้องบอกก่อนนะเออในรายการโหนกระแสเนี่ยคุณกรรชัยเหมือนหัวหน้าองค์กรถูกต้องไหมพี่พูดถูกไหมเป็นส่วนหัวหน้าสูงสุดในองค์กรคำว่าโหนกระแส airtime นี้เอ่อพวกทนายแก้วหรือพวก influ ที่มานั่งเป็นคนดีต่างๆเนี่ยก็เหมือนเป็นคนในองค์กร
เดี๋ยวออยออยขอพูดคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เออเออ
นี้แม้แต่ตรงนี้ที่ออยกำลังจะตอบและที่ออยกำลังจะพูดคำพูดพวกนี้ออยพูดกับพี่หนุ่มก่อนพี่หนุ่มไปเข้ารายการข่าววันนี้ด้วยที่บอกว่ามันมานั่งแล้วจะกลายเป็นฟอกเป็นอะไรเนี่ยออยพูดนะออยบอกเลยว่ามันจะไม่เป็นฟอกมันจะเป็นฟอกได้ไงเขามาก็ถามปกติถามจี้มันถามคนอื่นแล้วมันจะฟอกตรงไหนอะ
เปิดแชทเปิดคลิปเปิดเสียงโทรหาคนนั้นคนนี้ทำเหมือนที่ทำกับทุกคน
มัน มันไม่ฟอกออยบอกเลยมันจะยิ่งแฟร์มันจะแฟร์กับทุกคนทุกฝ่ายทุกเคสก่อนหน้าทุกเคสหลังจากนี้
ใช่ ใช่
มันมันแฟร์มากออยบอกเลยอย่ามองว่าการที่พี่แก้วมาพี่หนุ่มเป็นคนถามจะคือการฟอกหรือการเข้าข้างไม่ใช่พี่หนุ่มกล้าทำกับคนรอบตัวพี่หนุ่มไม่ได้กล้าแค่กับคนอื่นนี่คือความแฟร์
เปิดแชทเลยเปิดคลิปเลยต่อสายหาคนนั้นคนนี้เอาให้ยับเหมือนที่ทำคนอื่นอย่างนั้นแหละนั่นคือการสร้างมาตรฐานใหม่ของสังคมแล้วก็เป็นการยกระดับรายการที่คนศรัทธาด้วยถูกต้องไหม ซัดเต็ม
อย่างที่ออยบอกเนี่ยพี่เจต
เออ
พี่เจตอะอย่างที่พี่เจตออกตัว
คือถ้า คือถ้าพี่หนุ่มทำทำในเวที่ว่านี้นะคือมันก็จะเคลือบแคลงไอ้ความเคลือบแคลงสงสัยที่ทุกคนไปตั้งคำถามว่าเอ๊ะช่วยพวกตัวเองหรือเปล่าคนอื่นมันจะหายไปเลยนะ
ใช่ใช่
มันจะหายไปเลยนะ
เออในคนนี้เนี่ยความคิดว่าเรากำลังช่วยเหยื่อหรือน้องคนนั้นสิคือ
เออจะได้แฟร์เนาะจะได้แฟร์กันนะ
คือในเรื่องเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิด
คือมันต้องก้าวมันต้องก้าวข้ามจุดนี้ให้ได้อะถ้าถ้าจุดนี้มันก้าวข้ามไม่ได้ มันก็ต้องมีคำถามว่าเอ๊ะทีกับคนอื่นเนี่ย
มันคือ มันคือ
สี่สายห้าสาย
ต้องไม่ว่าใคร ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าเพราะเป็นทนายแก้วหรือเพราะเป็นคนกันเองอะไรมันต้องไม่ว่าใครก็แล้วแต่ปิดตาไปเลยเรื่องนี้ใครไม่รู้มานั่งอยู่ปึ้งลืมตามาทำหน้าที่
คือยังไงก็ตามอะความเป็นหัวหน้าองค์กรคือเป็นเป็นเป็นหัวในการโหนกระแสเนี่ยและและแก้วเนี่ยเขามีชื่อเสียงและอัพชั้นจากรายการนี้ยังไงก็หนีความรับผิดชอบไม่พ้นหรอกเหมือนเหมือนองค์กรใหญ่ๆอื่นๆนะเวลาคนในองค์กรทำผิดอะหัวหน้าก็ต้องรับผิดชอบถึงแม้หัวหน้าจะไม่รู้จริงๆก็ตามแต่โดย
คือพี่หนุ่มเขาไม่รู้อยู่แล้วมันเป็นพฤติกรรมส่วนตัว
เหมือนย้ายผู้กำกับไง เหมือนเหมือนลูกน้องโดนจับ
มันเป็นพฤติกรรมส่วนตัวอยู่แล้ว
ลูกน้องทำผิดผู้กำกับโดนย้ายไง
ใช่อารมณ์เดียวกันคือยังไงคุณกรรชัยต้องมีความรับผิดชอบอยู่แล้วคือต้องยืดอกรับผิดชอบกับสิ่งแกพูดคำหนึ่งวันนี้พี่จริงๆพี่โพสต์ไปก่อนแล้วโพสต์ Facebook Facebook พี่เล็กๆนะ Facebook พี่เล็กๆแต่พี่โพสต์ไปในลักษณะที่ว่ารายการโหนกระแสบางทีมันผลิตไอ้ตัวพวกนี้ออกมาแบบมามาทำร้ายสังคมวันนี้อยู่พี่หนุ่มแกก็พูดเรื่องนี้นะว่าเขาไม่อยากให้คนมองว่ารายการเขาเป็นคนผลิตปีผลิตไอ้พวกนี้ออกมาผลิตไอ้พวกนี้ออกมาทำร้ายสังคมอ่ะเออพี่ก็ดีใจนะที่ที่ความคิดเขากับความคิดพี่เนี่ยมันมันไปในทางเดียวกันอ่ะแล้วเขารู้สึกตระหนักได้ว่าเฮ้ยรายการเขากำลังสร้างปีศาจออกมาทำร้ายคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะก็นั่นแหละแต่ว่าคือเท่ากับว่ามันพอมันวันนี้มันจุดพีคตรงที่ว่าพี่แก้วเป็นทนายด้วย
แต่มันมัน คือ
อืมอืม
คือคือมันปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าคนที่ไปนั่งตรงนั้นแล้วแล้วประชาชนมองเห็นว่ามีความสนิทสนมมีความเอ่อมี power แล้วไปนั่งบ่อยๆเนี่ยประชาชนมองเข้าไปเนี่ยในฐานะประชาชนนะมองว่าเอาอย่างสมมติเอ่ออย่างเคสต้นอ้อเนี่ย
เออ
คนคนที่ไปใช้บริการไปร้องเรียนกับต้นอ้อเนี่ยเพราะเขาคิดว่าต้นอ้อเนี่ยอยู่กับสื่อสื่อใหญ่อะ
อืม
อ่าแล้วรู้จักกับพี่หนุ่มแสดงว่าเขาจะต้องคุยกับสื่อได้เนี่ยเขาก็เลยให้ความน่าเชื่อถือตรงนี้
อืมอืม
พอพอให้ความน่าเชื่อถือปั๊บประชาชนก็ไปร้องเรียนอ่าอย่างเคสอย่างเคสของซอลักเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากการที่ซอลักเนี่ยไปร้องเรียนเหมือนกันไปร้องเรียนไปขอความช่วยเหลือจากต้นอ้อแล้วต่อมาเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆจนถึงขั้นมีคดีความกันเนี่ยเริ่มต้นมันเกิดจากความน่าเชื่อถือที่เขาไปนั่งในรายการนะ
อืม
ทุกอย่างมันมาจากความน่าใช่
ถ้าอยู่ๆ อ้าวถ้าต้นอ้อไปไลฟ์สดแค่ช่องตัวเองเนี่ยความน่าเชื่อถือมันไม่ถึงขนาดนี้
ใช่อืม
มันไม่ถึงขนาดนี้
อย่างที่ออยบอกนะอย่างที่ออยพูดไปว่าถ้าเป็นนายแก้วทนายแก้วนายแก้วนะนายแก้วทนายแก้วทนายแก้วโหนกระแสทนายแก้วโหนกระแสที่ไปเล่นหนังกับพี่หนุ่มใช่ไหมทนายแก้วโหนกระแสที่ไปไหนมาไหนกับพี่หนุ่ม
อืมอืม
อะไรเงี้ยคือเลเวลนี่ความน่าเชื่อถือมันเอ๊ะทนายแก้วเฉยๆคุณคือใครนายแก้วเฉยๆใครไม่รู้นายเจตใครไม่รู้ออยบอกนะอีต้นอ้อออยไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้กับรายการเลยนะแต่เคสพี่แก้วเนี่ยออยมองว่ายิ่งกว่าอีต้นอ้ออีก ตรงนี้ตอนนี้เพราะว่าพี่แก้วเขาเป็นนักกฎหมายเขาเป็นผู้รู้กฎหมายภาพอย่างที่วินพูดไว้เหมือนกันภาพเก่าๆเนี่ยเทปเก่าๆเนี่ยเป็น digital footprint ไว้หมดนะเขาชี้เขาชี้คนอื่นเขาสอนคนอื่นแต่พอวันหนึ่งถึงเรื่องตัวเองจนตอนนี้ยังไม่ออกมาพูดอะไรอะ
อืม
อย่างที่ออยต่ออย่างที่ออยบอกเขาไปอ่ะที่เขาโทรมาทำไมต้องกลายเป็นออยมาฟังทำไมประชาชนไม่ได้ฟังกลางรายการเหมือนที่เขาทำกับคนอื่น
คือ คือเหมือนมันมัน คือ คือเหมือนมันเสริมเสริมกันอะแต่ว่าองค์ประกอบที่ว่ามันมันทำให้ ให้ตรงเนี้ยมันมีมูลค่ามากขึ้นก็คือรายการอะ
อืม
โอเคในในความเป็นทนายในความเป็นด็อกเตอร์อะไรพวกเนี้ยเอ่อคนอื่นที่เขาเป็นทนายแล้วเป็นด็อกเตอร์แล้วก็มีคุณวุฒิทางการศึกษาที่
ถูกต้อง
ที่ที่ระดับเทียบเท่ากับทนายแก้วเนี่ยก็มีเยอะแยะแต่ว่า เขาก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้มานั่งในรายการที่ออกสื่อ
แล้วทำไมรายการถึงมีความน่าเชื่อถือล่ะคะ เขาทำมาดีใช่ไหมตั้งคำถาม มันมีทั้งดีและไม่ดี มันมีทั้งคนที่เชื่อถือและไม่เชื่อถือ มันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบนะคะเอาจะบอกว่า
คือคือคือความน่าเชื่อถือเนี่ยกับความถูกต้องมันต้องแยกกันนะ
อืมแล้วคือตัวของพี่หนุ่มเนี่ยเป็นรากฐานของความน่าเชื่อถือ เป็นอันดับแรกที่มองเข้าไปเนี่ยคนคนก็จะรู้สึกให้เครดิตกับพี่หนุ่มก่อนให้เกียรติกับพี่หนุ่มก่อนเป็นอันดับแรก
อ่า เพราะ เหมือนเหมือนเรามองเข้าไปว่ามันสถานที่มันโออาใหญ่โตมีมีพรีเซนเตอร์เยอะแยะมากมายเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าเห็นแล้วน่าเชื่อถือ แต่เมื่อไปใช้บริการแล้วเมื่อเมื่อเข้าไปสัมผัสแล้วเนี่ยมันใช่ตามที่เราเห็นไหมนะอีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนเคสซอลักไงเห็นต้นอ้อแล้วน่าเชื่อถือแต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นไหม มันก็ต้องไปดูอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นความถูกต้องกับความน่าเชื่อถือต้องแยกกัน
อ่ะคนนี้บอกตอน
มันคนละประเด็นกัน
คนนี้บอกตอนไอ้ตั้มไปก็บอกว่าพี่หนุ่มฟอก พี่หนุ่มก็ต้องดูว่าตอนพี่หนุ่มจี้ไอ้ตั้มกับจี้คนอื่นอ่ะมันเหมือนกันไหมไง
อ่ะ
คือพี่หนุ่มก็ต้องทำให้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเช่นกัน
เอาพอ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 พูดถึงทนายตั้มเนี่ยจะยกตัวอย่างได้ชัดเลยเอ่อของ ไอ้ลูกความเขาที่เจ็ดสิบเอ็ดล้านนั่นชื่อชื่อชื่ออะไรนะ
เจ๊อ้อย
ที่เขาเข้าอ่าเจ๊อ้อยเนี่ยเจ๊อ้อยมองมาเห็นทนายตั้มเนี่ยทนายตั้มออกสื่อรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่มีระดับแบบปุ๊บทำคดีไปเยอะแยะนั่นคือความอ่าเขาเรียกว่าอะไร
พี่อ้อม เครดิต
อ่าเครดิตก็คือเห็นแล้ว
ความน่าเชื่อถือ
น่า อ่าน่าเชื่อถือ แต่ทีนี้เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันจะดีจริงหรือไม่ก็ต้องเข้าไปสัมผัสพอเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาได้รับคืออะไรล่ะ อันนี้อันนี้กำลังจะพูดงี้แต่ไม่ได้ว่ารายการ โหนกระแสเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ความหมายหมายความว่ามันไปสร้างภาพลักษณ์ ให้เกิดความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้น ภาพลักษณ์มันต้องบวกกับคุณภาพด้วย มันถึงจะมันถึงจะทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเขาไม่ได้รับผลกระทบ
คุณต้องมองข้าม วันนี้คุณต้องมองข้ามในเรื่องของว่า ทุกคน พี่หนุ่มไม่ใช่ตัวพี่แก้ว อย่าไปแตะต้องพี่หนุ่ม พี่หนุ่มแตะต้องไม่ได้ไม่ใช่ พี่หนุ่มไม่ใช่พี่แก้วถูกต้อง พี่หนุ่มไม่รับรู้การไปกระทำของพี่แก้วถูกต้อง แต่ในตอนเนี้ย พี่แก้วอะในภาพเนี่ยพี่แก้วอะก็คือแก้วโหนกระแสอะทนายแก้วโหนกระแสไม่กูไม่เคยเจอทนายแก้วที่ศาลอาญาเลย กูไปศาลมาหมื่นครั้งต่อปี กูไม่เคยเจอพี่แก้วสักครั้งเลยกูงงมากเอาสิฉันไม่เคยเจอพี่แก้วที่ศาลไหมล่ะ เคยเจอครั้งเดียวที่ไปศาลกันคดีนึงก็ก็ไปก็ไปเสือกก็ไปเสือกก็ไปเราไปในคดีเดียวกันอยู่แล้ว ก็เจอกันแค่นั้นเขาก็ไม่ได้ไปในฐานะทนายด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ พวกคุณต้องเข้าใจว่าการวิพากษ์วิจารณ์มันเกิดขึ้นได้กับทุกอย่าง เราไม่ได้บอกว่าให้พี่หนุ่มต้องมารับผิดชอบในส่วนการกระทำของพี่แก้วในเรื่องนี้ แต่เรากำลังบอกว่าพี่แก้วเนี่ยนั่งอยู่ในรายการโหนกระแสแล้วนั่งพูดเรื่องชาวบ้านมาโดยตลอดสอนชาวบ้านเยอะมาก วันนี้พี่แก้วเรื่องตัวเองเนี่ยมาเป่าประกาศว่าตัวเองอ่ะต้องระมัดระวังห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ เวลานั่งพูดเรื่องคนอื่นห่วงหรือเปล่าถามเขาไหม นึกออกไหม
อืม
เดี๋ยว พี่พี่ พรุ่งนี้ผมมีศาลเช้า
คุณไม่เคยฟังหรอ
ครับผมโอเค
โอเค
ผมผมจะลาก่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีศาลเช้าเลยแล้วไปต่างจังหวัด
พัด โอเคครับ
บ๊ายบาย
ครับครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คิดถึงออยศรีเสมอนะ
ถูกต้องทุกคนมีภาพลักษณ์ของตัวเองด้วยและมีภาพลักษณ์ตรงนี้ด้วย ถูกต้อง
คือ คือเรากำลังพูดในมุมของ
ยิ่ง แอบอ้างชื่อพี่หนุ่มนี่ออยบอกเลยยิ่งแอบแอบอ้างชื่อกูนี่คุณยิ่งเรียกมานั่งถามเลยค่ะ
เอ่อ คือ คือที่พูดพูดไปถึงเรื่องทนายตั้มเนี่ยกำลังจะแยกให้ชัดเจนว่าคำว่าความน่าเชื่อถือกับความถูกต้องเนี่ยมัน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 คนละคำกันไอ้ที่ได้โยงไปตรงนั้นไม่ได้หมายความว่าเออทนายตั้มเนี่ยไม่ได้ดังจากโหนกระแสอย่างเดียวเขาสร้างของเขาด้วยถูกอันนั้นถูกแต่ที่พูดโยงไปตรงนั้นจะโยงให้เห็นว่า
อืม
คำว่าความน่าเชื่อถือกับความถูกต้องที่เราพูดกันในมุมนี้มันมันมันคืออะไรความหมายคืออย่างนั้นครับ
อ่ะอีกส่วนหนึ่งนะคือวันนี้ผมนั่งมอนิเตอร์ดูอยู่เนาะแฟนคลับทนายแก้วที่อยู่ในที่คอมเมนต์ในเพจโหนกระแสเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังปกป้องอยู่นะแล้วก็หันไปเหยียด ฝั่งอีกฝั่งด้วยนั่นคืออะไร นั่นคือต้องอย่าลืมว่ากว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทนายแก้วเนี่ยออกในรายการโหนกระแสเนี่ยสัปดาห์ละครั้งเฉลี่ยบางสัปดาห์สองครั้งสามครั้งเท่ากับว่าสองปีเนี่ยปีหนึ่งห้าสิบสัปดาห์เท่ากับสองปีเนี่ยทนายแก้วออกโหนกระแสต้องอย่างน้อยเจ็ดสิบครั้งเนี่ยมันเป็นการตอกย้ำซ้ำๆเขาเรียกกระสุนปืนทนายแก้วเนี่ยออกโหนกระแสจนจนเกิดแฟนคลับที่แม่งหัวใจแม่งฝากแบบผูกพันไปจนว่าพอวันที่ทนายแก้วทำผิดเนี่ยแฟนคลับเหล่านี้แม่งก็พร้อมที่จะแบบมองไม่เห็น
คือ
พี่เจตไม่ได้ไม่ได้อันเนี้ยออยบอกอย่างหนึ่งว่าทุกคนมีมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นเชื่อไปในทางใดฝ่ายใดแต่เราเนี่ยกำลังพูดถึงว่าการกระทำของพี่แก้วเนี่ยนะคะ
เออ เออ อืม
ในการที่ตัวเองเนี่ยยกตัวเองขึ้นมาสอนคนอื่นจำนวนมากแล้วก็เป็นตัวอย่างของสังคมนะคะไอประชาชนอย่างเราเนี่ยแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไปร้อยแปดพันอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติใครก็อาจจะเชื่อพี่แก้วมันก็สิทธิ์ของเขานะในมุมของออยแต่สิ่งที่พี่แก้วควรทำนั่นแหละคืออะไรตัวพี่แก้วเนี่ยเราเอาตรงตัวพี่แก้วเนี่ย ตรงตัวพี่แก้วเลยว่าพี่แก้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคุณพูดคุณพูดถึงคนอื่นคุณพูดเรื่องคนอื่นเรื่องคนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องผัวเมียพี่แก้วก็มานั่งบ่อยครั้ง เรื่องอื่นๆพี่แก้วพูดหมด
คือ
วันนี้คุณอยู่ตรงไหนคุณแก้วที่คุณโทรมาอย่างเงี้ยคุณบอกว่าจะพูดแต่ออยก็งงว่าทำไมพี่แก้วไม่พูดเองพูดเลยทำไมออยต้องมาได้ได้ยินก่อนทำไมประชาชนไม่ได้ยินพร้อมกันทำไมออยต้องได้ยินเพราะออยวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหรอ
อืมอืม
คือผมมองงี้นะว่าไอ้แฟนคลับของโหนกระแสก็ดีหรือทนายแก้วเอ่อก็ดีเนี่ย ถ้าทนายแก้วจริงใจกับโหนกระแสหรือกับพี่หนุ่มเนี่ยทนายแก้วต้องมามา declare ว่ามันจริงหรือมันมันเท็จถ้ามันไม่จริงก็ต้องยอมรับไปถ้ามันเออถ้ามันจริงก็ต้องยอมรับไปถ้ามันไม่จริงก็ต้องมาชี้แจงอันเนี้ยคือมันเป็นการแสดงความจริงใจกับ กับพี่หนุ่มกับรายการโหนกระแส
พี่แก้วใช่ จริงใจกับพี่หนุ่ม